สวัสดีครับทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับแอดมิน เจ SqzX Shop นะฮะสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวขายรหัส RoV เป็น ไอ ดี ที่ เก้าสิบหก กันแล้วสำหรับ ไอ ดี นี้สำหรับใครที่งบน้อยนะครับ ก็แนะนำเลยว่าให้ดูคลิปนี้ให้จบเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้ก็เป็นอีก ไอ ดี หนึ่งจากแฟนเพจของเรานะฮะที่ปล่อยในราคาที่โคตรข้างจะถูกอยู่พอสมควร เพราะว่า ไอ ดี ที่ เก้าสิบหก ตัวนี้นะครับตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะถ้าเกิดว่าท่านใดงบถึง ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจของเรา หรือ Facebook ส่วนตัวของผมที่จะแนบในด้านล่างคลิปใน YouTube นี้ได้เลยนะครับ เริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ รหัสนี้เลเวลสิบเอ่อสามสิบ นะครับ ฮีโร่ สิบเจ็ด สกิน เจ็ด นะครับ rank ปัจจุบันในซีซั่นสาม อยู่ที่ระดับโก สาม นั่นเอง นะครับสกอร์ผู้เล่นก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีประวัติการกดผิดกฎอะไรเลยทั้งหลายนะครับ สกอร์การแข่งขันนะครับ มีการเล่นโหมดจัดอันดับ Grand Battle Abyssal Clash ตามนี้เลยนะครับ ด้านสกอร์ Legendary Penta Kill ดูได้ตามด้านข้างนะฮะ ฮีโร่หลักๆที่ดีนี้เล่นนะครับ กรอบตันไปเลย Butterfly นะครับ มี Violet Krixi Lumber Oma Maganga Lipo Tara Fennik และ Gildor นะครับ ในด้านของประวัติการเล่นเนี่ย ก็มีแพ้มีชนะทั่วไปตามรูปแบบของเกม MOBA นะครับ ต่อมาทีนี้เรามาดูในด้านของฮีโร่กันว่า สิบเจ็ด ตัวละครที่รหัสนี้มีไว้ให้ท่านเล่นนั้นมีตัวอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปนับกันตั้งแต่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนเฟนิก ลัมเบอร์ อเลสเตอร์ ทารา แวนเฮลซิง เซนิต ลิโป มาลอช มีนา มาแกนกา โอมา บัตเตอร์ไฟ วิโอเลต กาลี วีล่า กิลดอร์ และคลิซี่นั่นเองนะครับ อ่า นี่คือด้านของฮีโร่ที่มีให้ท่านเล่นนะครับ ในดีนี้ทั้งหมด สิบเจ็ด ตัวละครนะฮะ ต่อมาในด้านของสกินมีอีก เจ็ด สกินนะครับ จะมีสกินอะไรบ้างเรามาดูกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะคลิกให้ท่านดูตั้งแต่สกินตัวแรกเลยก็แล้วกันนะครับ เริ่มกันที่สกินตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นสกินของมิน่านะครับ ตัวนี้ร่างผู้หญิงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสกินของมาลอชร่างดอนนะครับ เป็นร่างที่มาพร้อมกับตัวละครนั่นเอง ต่อมาเป็นสกินของอาเซนกานะครับ เป็นสกินฟรีที่ได้จากการเล่นเล่น ranking ซีซั่นสามนะครับ ต่อมาเป็นสกินของแวนเฮลซิงนะครับ ต่อไปเป็นสกินของเทนนะครับ ต่อมาเป็นสกินของอเลสเตอร์ร่างโหวตเวเวอร์นะครับ และปิดท้ายกันด้วยสกินของหงอคงร่างเอเจนต์นะครับ มีในส่งสกินแต่ไม่มีในส่งตัวละครลิงนะครับ อาจจะต้องไปซื้อเพิ่มเติมกันเอา เอาเองนะครับ อ่า และนี่ก็คือในด้านของสกินทั้ง เจ็ด สกินภายในดีนี้นะครับ ถือว่าไม่สูงจนเกินไปก็ตามงบราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะ นี่คือฮีโร่และสกินในดีนี้นะครับ ต่อมาในด้านของรูน รูนใน ไอ ดี นี้นะฮะก็มีท่านไม่ขี้เหร่นะครับเพราะว่ามีในด้านของรูนสามฝั่งเขียวเนี่ยตันเลยนะครับในด้านของค่าพลังเกาะและต้านทานเวทส่วนแถวกลางนะครับก็จะเป็นพลังชีวิตทั้งหมดนะครับแล้วก็อาจจะมีปะปนในด้านของพลังชีวิตและฟื้นฟูไว้ด้วยนะครับจะออกแนวสายแท้งซะมากกว่านะครับเนี่ย นะแต่รูนอันนี้ก็จะไปเน้นหนักทางแท้งซะเยอะนะครับเป็นรูนสามทั้งหมดสามารถจัดให้ตันได้เลยนะครับแต่ถ้าจะให้ดีจะให้ตรงสายจะแท้งไปเลยจะเจาะเกาะ assassin ไปเลยเนี่ยก็อาจจะต้องไปปรับเปลี่ยนในด้านของรูนสามเพิ่มเติมไปอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปูพื้นฐานของรูนไปในทางของตัวแท้งซะมากกว่า <coughs> นะครับ อ่ะและนี่ก็คือในด้านของรูนภายในดีนี้ซึ่งมีรูนสามไม่ต่ำกว่าสามสิบชิ้นนะครับอ่ะต่อมาครับในด้านของคลังในดีนี้มีหัวใจยี่สิบหกหยดน้ำสิบนะครับชิ้นส่วน skin สิบห้าและชิ้นส่วนฮีโร่ยี่สิบกับดวงดาวอีกสี่พร้อมกับการเช่าฮีโร่และ skin อีกจำนวนหนึ่งนะครับ อ่าและมีรูนสามอีกด้วยนะครับตามนี้เลยนะฮะในด้านของคลังสินค้าและนี่ก็คือทั้งหมดของ ไอ ดี RoV ตัวที่เก้าสิบหกครับถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจ ไอ ดี นี้นะฮะก็ติดต่อสั่งซื้อได้เลยที่แฟนเพจของเราหรือ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับที่จะแนบในด้านล่างคลิปนี้สำหรับใครที่ดูในแฟนเพจอยู่แล้วนะฮะก็ติดต่อสั่งแชทส่งแชทมาเพื่อสั่งซื้อได้เลยนะครับก็คลิปนี้ถ้าเกิดว่าเสียงแหบๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับก็ขอจบการรีวิวรหัส RoV ไอ ดี ที่เก้าสิบหกไปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ